สวัสดีครับพบกับผมนะครับอาเจกเล่นใหญ่เลยนะครับกับรายการเปิดกล่องดู วันนี้นะครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับกล่องน้ำตาลนะครับผมวันนี้จะมาเป็นแนวไดโนเสาร์นะอันนี้ก็เป็นไดโนเสาร์ที่ทุกคนรอคอยนะครับของ Rebor นะ ก็จะเป็นอะไรอะ Carnotaurus Rex นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับผมเปิดกล่องเลยครับ เปิดเทปออกมาก่อนนะครับผมดึงไม่ออก นี่ครับ ว้าวโอ้โหอย่างสวยเลยครับโอ้โห โอ้โห นี่ครับ มาแล้วครับโอ้โหนี่ครับอย่างสวยเลยครับเดี๋ยวกล่องน้ำตาลไปก่อนนะครับผม นี่ครับ นี่ครับก็มาเป็นนี่ครับ Carnotaurus Rex นะครับ Crimson King Requiem Pain นะครับผมในสเกล 1:35 นะนี่ครับหน้ากล่องก็สวยงามครับนี่ฮะก็ถ้าใครดูดีๆก็เป็นดีไซน์เจ้า Carnotaurus ในการ์ตูนเรื่องแอนิเมชันนะเป็นการ์ตูนแอนิเมชันของดิสนีย์นะครับในเรื่อง Dinosaur นะถ้าใครเคยดูนะครับตอนเด็กๆจำได้นะครับนี่ฮะ ก็สวยงามครับ ก็ที่เขาใช้ชื่อว่า Carnotaurus Rex เพราะว่าดีไซน์ของเขานะตามหนังอ่ะตามแอนิเมชันน่ะก็คือเขาเป็นการดีไซน์ระหว่างเอา Carnotaurus กับ T-Rex มาผสมกันนะแล้วออกมาเป็นตัวนี้นะเพราะมันจะไม่ตรงตามทฤษฎีหลักวิทยาศาสตร์นะครับผมก็ เลยมาเป็นตัวนี้นะครับแล้วทาง Rebor ก็ใช้ชื่อนี้นะนี่ครับ อะไร Crimson King Requiem นะครับก็น่าจะแปลว่าอะไรอ่ะ ถ้าแปล ผมไม่แน่ใจว่าถูกไหมนะครับก็ถ้าเกิดแปลตามตัวนะ Crimson ก็เป็นเหมือนสีแดงนะสีแดงเข้มอะไรเงี้ย King ก็ราชานะครับ Requiem ก็ประมาณแบบ เปื้อนฝุ่นอะไรเงี้ยแบบ คลุกอะไรเงี้ยแบบโชคโชนอะไรเงี้ยผมขออนุญาตแปลเป็นอันนี้แล้วกันครับก็คือ กษัตริย์แดงผู้โชคโชนแล้วกันครับเนี่ยถ้าแปลเป็นไทยแบบสำหรับผมนะก็ผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับผมเนี่ยแปลเป็นไทยก็อย่างเงี้ย สวยงามครับกล่องเขานะนี่หน้ากล่องครับนี่ครับด้านข้างด้านหลังครับนี่จริงตัวนี้ออกมา2สีนะครับแล้วก็แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับนี่ฮะถ้าด้านหลังก็จะเห็นครับอีกสีหนึ่งก็จะเป็นนี่ครับ เป็นสีเหลืองๆนะครับแต่ว่าเขาจะไม่มีเขานะก็จะมาเป็นอีกพันหนึ่งนะชื่อพันธุ์อะไรอ่ะเนี่ยเขาจะเขียนอยู่นะครับด้านหลังนะ อะไรอ่ะ Ekrixinatosaurus ครับ X อะไร X ลิซีนาโตซอรัส ผมก็อ่านไม่ค่อยออกครับเนี่ยครับเป็นพันธุ์ใหม่ที่ผมเพิ่งรู้จักนะตั้งแต่เลย เกิดมาไม่เคยรู้จักสายพันธุ์นี้เลยครับพอ Rebor ออกมาเป็นตัวนี้ก็ลอง search หาดูนะครับก็ นี่ฮะก็เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อพันธุ์หนึ่งนะครับ แต่ว่าเขาดีไซน์เอาดีไซน์จาก Carnotaurus ตัวเนี่ยของดิสนีย์เนี่ยเอามาทำนะครับแล้วก็ไม่มีเขานะทำเป็นไม่มีเขานะครับแล้วทำเป็นสีเหลืองๆนะครับเนี่ยสวยงามครับด้านหลังกล่องเขาครับ ไอ้ตรงฝาเปิดก็จะอยู่ด้านข้างนะครับสองฝั่งครับเดี๋ยวเปิดฝั่งนี้ดีกว่านี่เอาตั้งขึ้นมาแล้วก็เสียบไม้บรรทัดเข้าไปครับ ก็ดันออกมาครับนี่ นี่ครับด้านข้างของเขาก็จะเป็นฟองน้ำป้องกันการกระแทกนะครับฟองน้ำหรืออะไรเนี่ย ฟองน้ำอะไรครับนี่ฟองน้ำหรือว่า โฟมไม่ใช่โฟมน่าจะเป็นฟองน้ำนี่ครับเอาออกมาแล้วครับนี่ในกล่องเป็นสีขาวครับวางไว้ก่อนนะ นี่ครับ แล้วก็เปิดออกมาครับ โอ้โหนี่ครับอันนี้ไอ้ตรงฝาเขาจะมีนะครับเป็นเหมือนปิดด้านบนเอาไว้ครับนี่เดี๋ยวดูก่อนโอ้โห ก็จะมีกลิ่นสีกลิ่นอะไรนะครับสำหรับงานพวกนี้นะกลิ่นสีแรงอยู่นะครับ นี่ครับ Rebor โอ้โหโหอย่างสวยเลยครับ นี่โอ้โหอันนี้เขาจะใส่ซองพลาสติกมานะครับนี่ซองใสนะแล้วไม่ได้สีนะครับสามารถเอาออกได้นะครับ นี่นะครับโอ้โห อย่างสวยเลยนะครับ นี่นะตรงหางเขาก็จะมีเดือยนะครับนี่มีเดือยสำหรับเสียบเข้าไปตรงรูนี้นะครับ เดี๋ยวผมเสียบให้ดูแล้วกันครับตอนไปซูม detail นะไปเดี๋ยวตอนนี้เราไปซูม detail กันเลยครับ ไป มาดู detail กันนะครับเนี่ย ก็ สวยงามครับเดี๋ยวผมใส่ไอหางดีกว่าครับจะได้ดูแบบสวยๆครับนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ช่องหางเขาจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ แล้วก็ตัวหางก็จะมีเดือยครับนี่เป็นสีขาวๆนะแล้วก็มีเหมือนเป็น นูนออกมาสำหรับล็อกนะเสียบเข้าไปมันก็จะล็อกนะครับนี่ตัวนี้ หางนี่ก็จะเป็นเหมือน ลวดดัดข้างในนะตามสไตล์ Rebor นะเขาจะมีลวดอยู่ข้างในนะสามารถดัดหางได้นะครับเนี่ยอันนี้ตรงๆนะครับนี่เดี๋ยวลองดัด นี่ครับดัดห้าดัดได้นะครับนี่ ก็ ถือว่าเป็น เทคนิคการเล่นของ Rebor นะลูกเล่นของเขานะครับก็สวยงามครับ แต่ Rebor นี่เขาทำเกือบทุกตัวนะครับถ้าเป็นตัวกินเนื้อนะนี่เขาจะทำดัดหางได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูหางก่อนดีกว่านี่ตรงนี้เขาจะมีเป็นรูยางนะครับนี่สำหรับดัดนะเวลาตัวไหนที่ฝังลวดแล้วดัดอ่ะเขาจะมีรูไอ้ตรงเพื่อระบายอากาศเข้าไปนะจะได้ดัดได้ครับนี่เขาจะมี จุดนี้ครับเดี๋ยวตัวนี้ออกไปก่อนมันไม่จะโฟกัส นี่ ได้ดูนี่ครับเนี่ยมันจะมีจุดนี้นะครับ จุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมสองรูนะครับแล้วก็มีจุดตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้จะมี3รูนะครับนี่ก็สำหรับระบายอากาศนะเวลาดัดมันจะมี การเคลื่อนไหวนะครับนี่มันจะไล่อากาศอะไรเงี้ยเพื่อจะได้ดัดได้นะครับนี่ ก็เป็นลูกเล่นของ Rebor นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขา แล้วก็การเสียบหางเนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์ของ Rebor นะครับ เดี๋ยวเอามาใส่กับ body นะครับนี่ ครับเดี๋ยวเสียบเข้าไป ดันเข้าไปครับ ปึ๊บนี่ ปึ๊บนี่โอ้โหดันแล้วครับนี่ครับก็สวยงามครับเนี่ย มันก็จะ มีร่องรอยการต่ออยู่นะรอยต่อนะแต่ว่าก็มองไม่ค่อยชัดหรอกครับถ้าเกิดมองไกลๆอะไรเงี้ยนี่ครับ ก็จะไม่ค่อยชัดนะก็ถือว่าสวยงามนะสำหรับ Rebor ลูกเล่นของเขานะ เจ๋งดีครับ นี่ครับมาดู detail หน้าตาครับนี่ครับของเจ้า Carnotaurus Rex ตัวนี้นะครับหรือว่า Carnotaurus ของดิสนีย์นะครับนี่ โอ้โห detail สวยงามมากครับสำหรับงานนี้นะ Rebor นี่แก สุดยอดเลยครับเนี่ย ดู detail ตามตรงตามตัวนะครับหนามเหนิมนะครับโอ้โห เนี่ยให้ดูโดยรวมก่อนนะครับเนี่ย โอ้โหเป็นเกล็ดเลยครับ นี่หางเหิงนะครับนี่ สวยงามมากครับโอ้โหเหมือนในแอนิเมชันเลยครับอย่างสวยเลยครับโอ้โหเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ตอนเด็กผมชอบมากนะครับลองจาก T-Rex จาก Jurassic Park นะ นี่ครับก็คือตัวนี้แหละครับนี่ ตอนนั้นแม่งอย่างมันเลยครับ โอ้โหตอนดู ในหนังเขาจะมี2ตัวนะในแอนิเมชัน ของเขานะ จะมีตัวหนึ่งนะครับตัวเล็กกว่าหน่อยหนึ่งครับแล้วก็เสียชีวิตไปก่อนนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะ อยู่รอดสู้กับพวกพระเอกนะอาราด้านะครับอีโกโนดอนอะไรพวกนั้นนะครับ นี่ครับโอ้ ถ้าใครมีงบก็จัด2ตัวเลยครับแต่ผมก็งบน้อยนะครับก็จัดมาตัวเดียวพอครับ คิดถึงไอตัว อะไรอะ เอ็กซิลิโนโตซอรัสอะไรเนี่ยจำชื่อไม่ได้แล้วตัวนั้นก็ไม่ได้จัดมาครับโอ้โห นี่ครับสวยงามครับ ดูแววตาของเขานะครับนี่ โอ้ paint เหมือนมากครับงาน Rebor สุดยอดเลยครับ นี่ขาวเขียวนะครับ ตัววัสดุทั้งหมดเกือบจะเป็นแบบยางนิ่มๆนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับยางนะก็จะเป็นแบบ PVC แบบว่ามันจะอ่อนหน่อยครับไม่เหมือนกับงานของหนันมู่นะ Rebor เขาจะเป็นเอกลักษณ์นะครับถ้าใครเคยเล่นนะครับวัสดุเขาจะเป็นเอกลักษณ์ครับเนี่ยตรงเขาก็มีการ paint เป็นสีขาวๆนะครับนี่ เป็นเหมือน กระดูกงาช้างนะครับสีงาช้างนะ ว่าไม่ใช่โล้นๆนะมีการ wash รายละเอียด detail มานะอันนี้เขาจะโดนแสงส่องนะมันเลยมองไม่ค่อยเห็น เนี่ยแต่ถ้าของจริงเขาจะโอ้โหสวยงามครับเหมือนงาช้างเลย ตรงขาวนี่ก็ ไม่ได้แข็งทื่อนะครับก็จะเป็นเหมือนวัสดุตัวเขานั่นแหละมันก็จะสามารถ ดัดได้หน่อยงอได้ครับไม่ใช่ดัดได้งอได้หน่อยหนึ่งครับเนี่ย แต่ว่าก็อย่าไปหักมันเยอะนะครับมันอาจจะหักได้นะครับ แต่ว่าถ้าทำงอได้อย่างนี้ก็ มีโอกาสหักน้อยครับเวลาหล่นอะไรเงี้ย แต่เป็นไปได้อย่าทำหล่นครับนี่ ครับจมูกครับ detail ของเขานะครับนี่ อย่างสวยเลยนี่ครับ นี่ครับดูหน้าฝั่งนี้มั่งโอ้โห โอ้โหนี่ ลืมอ้าปากให้ดูเลยครับตัวนี้อ้าปากได้ไหมเดี๋ยวดูน่าจะได้ครับนี่ครับเขาจะมีร่องตรงนี้นะครับ ร่อง นี่ครับโอ้โห สวยงามครับโอ้โห นี่ครับฟันเฟิร์นนะครับ ฟันก็เป็นสไตล์ของ Rebor นะก็จะโชว์เนื้อวัสดุ ที่ไม่ได้ลงสีนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเนื้อวัสดุที่มันออก สีงาช้างนะครับเหลืองๆหน่อยครับเนี่ยสีงาช้างครับสีของวัสดุ ของเขานะครับไม่ได้เป็นการลงสีนะถ้าเกิดเขานี่เขาจะเป็นการลงสีนะครับ เนี่ย ปัจจุบันหนานมู่ก็เลียนแบบของ Rebor นะที่ทำเป็นฟันแบบนี้ เกือบทุกตัวแล้วครับหนานมู่นะสำหรับตัวกินเนื้อนะครับ ส่วนลิ้น Rebor ก็เป็นการลงสีนะถ้าสมัยก่อนเขาจะไม่ค่อยลงสีนะครับลิ้นกับด้านในปากนะครับ สมัยก่อนเขาจะโชว์เป็นเหมือนฟันนี่แหละโชว์เป็นเนื้อวัสดุนะครับแล้วก็ wash เอานะ แต่ปัจจุบันนี่ครับเขาลงสีแล้วนะครับก็ถือว่าพัฒนาขึ้นนะครับเนี่ย ลงสีแล้วนะครับตรงลิ้นก็ลงเป็นสีลิ้นนะครับสีออกชมพูชมพูส้มๆนะครับนี่ครับพังผืดก็ลงสีนะครับแล้วก็เพดานปากนะครับนี่ ก็มีการลงสีแล้วนะครับพัฒนาขึ้นนะครับนี่แต่ดู detail เพดานปากครับโอ้โหยังสวยนะครับนี่ โอ้โหยังสวยถือว่าทำมาได้ดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อ่ะ มาดูจุดขยับตรงไหนอีกมีน่าจะมีตรงปากแล้วก็มีตรงแขนนะครับนี่แขนน่าจะขยับได้นะเดี๋ยวลอง อ๋อได้ครับเนี่ยแขนขยับได้นะครับนี่ โอ้โหอย่างสวยเลย ขยับได้แล้วก็น่าจะถอดได้นะเดี๋ยวลองถอดดูได้ไหม น่าจะได้ครับนี่ครับเหมือนกับ Killer Queen ครับ T-Rex Killer Queen เลยครับของ Rebor นะนี่ครับ ใส่แกบเข้าไปครับนี่ โอ้โหแขนน่ารักจริงๆครับ ก็ตามสไตล์ Carnotaurus นะครับแขนเขาจะจิ๋วนะครับแล้วก็มี4นิ้วนะสำหรับ Carnotaurus นะครับนี่ ไม่เหมือนกับ T-Rex นะ T-Rex จะมี2นิ้วนะครับ จะดัดได้เหมือนกันนะครับหมุนได้นะพี่ดัดได้หมุนได้นะครับสองข้างนะครับแขนก็น่าจะถอดได้เหมือนกันแหละไม่ต้องถอดหรอกฝั่งนี้ แล้วก็มาในท่าเดินนะครับกำลังเดินนะครับนี่ โอ้โห สวยงามครับ อ่ะดูตรงช่วงท้องกันบ้างครับมีท้องครับ หางครับฝั่งนี้ ดูอีกฝั่งหนึ่งมากนี่ครับ โอ้โห detail อย่างสวยเลยครับอย่างชอบเลย นี่ครับแล้วก็ด้านหลังนะครับ Bird Eye View นะครับมองมาจากด้านบนนะนี่ครับโอ้โหน้ำ อย่างสวยเลยครับโอ้โห โอ้โห แล้วก็ใต้ท้องครับใต้ท้อง นี่ครับตรงช่วงปากนะครับแขนเขินนะครับ ตรงนี้เขามีปั๊ม Rebor ไหมครับ นี่ครับก็มีตรงนี้นะครับที่เป็นเขียนอะไรครับเดี๋ยวจับโฟกัสให้ครับ ปั๊มตรงนี้มาแล้วก็ Rebor มีตรงไหนอีกครับ เจอแล้วครับนี่ครับเห็นไหมอยู่ในซอกหลืบตรงนี้ครับเป็นการหลบได้ดีนะหลบไม่เห็นนะครับนี่ เราจะเขียนว่าอะไร Rebor นะครับเนี่ยแล้วก็ปีนะครับ2021นะครับ นี่ครับโอ้โหมาซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เองครับ NPRC นะครับนี่ โอ้โหก็ซอก ตรงนี้นะครับก็ทำให้เวลาเราดู figure ตัวนี้ก็จะมองไม่เห็นนะครับเป็นการหลบซ่อนได้ดีนะโอ้โห โอ้โหอย่างสวยเลยเดี๋ยวลองดัดท่าดัดหางไปทางนี้มั่ง แล้วเดิน นี่ หันทางนี้มา นี่ครับเหมือนกำลังเดินนะนี่ โอ้โห เดี๋ยวจะลองดัดมาทางนี้มั่ง อาปากหน่อยอาปากจื๊บนี่ โอ้โห ดัดแขนดัดแขน นี่ครับ โอ้โหอย่างสวยเลยครับ กำลังเดินนี่ อย่างสวยเลยครับ นี่ อย่างชอบเลยครับตัวนี้โอ้โหใครยังไม่มีนะครับไปจัดได้นะครับ ตามเพจที่รับพีนะตัวนี้ผมก็พีมาเหมือนกันครับ นี่ครับโอ้โห เดี๋ยวลองมาวัดสัดส่วนครับความสูงความยาวนะครับผม นี่ครับเอาตลับเมตรมาเลยครับ เอาเป็นจากพื้นถึง หลังหัวเขาแล้วกันครับถ้าหางชูขึ้นไปไม่นับแล้วกัน เอาความสูง ตรงหลังหัวแล้วกันนะเพราะว่าเป็นสูงที่สุดนะ เวลาใครเอาไปใส่ตู้เตอร์อะไรจะได้รู้ความสูงนะครับว่าใส่ได้ไหมนะครับนี่ครับ ก็ประมาณ ก็ตีไป6 นิ้วแล้วกันครับน่าจะ5 นิ้วกว่านะเกือบ6 นิ้วนะ นี่ครับความยาวของเขาก็จากปลายหางถึงปลายปากนะครับ ประมาณ16นิ้วนะครับ เดี๋ยวลองเอา ของแบรนด์อื่นๆมาเทียบมั่งครับเอาตัวแรกเลยครับ เอาเป็นคนก่อนแล้วกัน ในสเกล1:35ของเขานะก็เป็นสเกลเดียวกันครับอันนี้ก็เป็นของนานมู่นะครับนี่ครับ ถ้าใครรู้ก็ใครเก็บลายนี้ก็จะรู้นะครับหนานมู่เขาจะแถมคนมาเกือบทุกตัวครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นถ้าดูดีๆก็เป็นโอเว่นนั่นเองนะครับนี่ โอเว่นนะครับนี่จาก Jurassic Park Jurassic World นะครับนี่ เนี่ยเทียบกับคนครับโอ้โห ก็ถือว่าใหญ่มากครับตัวนี้ ตามที่เขาบอกนะ Carnotaurus Rex นะครับตามสเกลใน การ์ตูนแอนิเมชันเลยนะครับเรื่องไดโนเสาร์นะถ้าชื่อไทยก็ไดโนเสาร์นะครับของดิสนีย์นะ ดิสนีย์ไดโนเสาร์นะครับนี่ หาตัวต่อไปมาเทียบมั่งครับ ก็จะเป็นของปาโป้นะงาน ที่ ใครเก็บไดโนเสาร์ต้องมีกันทุกคนนะครับยาสามัญประจำบ้านนะครับอันนี้จะเป็นเจ้าไทรเซราทอปส์ครับนี่ เทียบกันครับนี่ โอ้โห สเกลเดียวกันครับเล่นด้วยกันได้ครับผม นี่ครับเทียบกับเจ้าไทรเซราทอปส์ของปาโป้นะ เดี๋ยวมาอีกตัวหนึ่งครับ ก็เป็นเจ้าแองไคโลซอรัสนะครับของหนานมู่นะครับนี่ ก็สเกล1:35เช่นกันเดี๋ยวลองเอา หลุดเฟรมครับเดี๋ยวถอยเจ้าคาโนเหยียบไปหน่อยครับ นี่ครับ นี่ครับ เอาเจ้าโอเว่นออกมาก่อนนี่ครับ เทียบกันนะครับก็เล่นด้วยกันได้ครับสเกลนี้นะครับ ถ้าลายไดโนเสาร์นี่สเกล1:35 1:38 1:40นี่เล่นด้วยกันได้หมดเลยครับ เอาสเกลใกล้เคียงกันนะเอามาเล่นด้วยกันได้อยู่แล้วครับ ก็ตาม ไดโนเสาร์จริงนะก็มันไม่ได้มีตายตัวว่าจะต้องตัวใหญ่เท่านี้เท่ากันหมดอะไรเงี้ยครับก็มี ช่วงวัยรุ่นช่วงวัยแก่ช่วงตัวอ้วนช่วงตัวผอมตัวสูงเหมือนคนเรานะครับเนี่ยก็ เอามาเล่นด้วยนะจะได้มีความหลากหลายนะครับเล่นด้วยกันได้ครับผมต่างสเกลเล็กๆน้อยๆครับสามารถเอามาเล่นด้วยกันได้ครับเดี๋ยวลองเอากินเนื้อมาครับ ก็จะเป็นเจ้าทีเล็กครับนี่ครับของหนานมู่เลยครับนี่ครับเอามาเทียบดูนะครับนี่ โอ้โห ทีเล็กก็จะใหญ่กว่าหน่อยนึงนะ ถ้าเทียบตามความสูงอะไรเงี้ยเขาจะเชิดหัวขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าความบึกอ่ะเจ้าคาโนครับเขาจะบึกกว่านะ แต่ทีเล็กก็จะผอมเพรียวขึ้นมาครับ ของหนานมู่ตัวนี้นะครับ เนี่ยแต่เอาความบึกของนี่ครับคาโน Crimson King Requiem นะครับนี่ครับอาจจะดูบึกกว่านะครับอ้วนกว่า ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวเจ้า Carnotaurus Rex ตัวนี้นะโอ้โหอย่างสวยเลยครับ detail นี่ละเอียดยิบเลยครับสำหรับงาน Rebor นะงาน Rebor นี่ไว้ใจเรื่อง detail ได้เลยครับแล้วก็วัสดุนะ ก็อย่าลืมนะครับช่องของเรานะเล่นใหญ่เลย Channel นะครับกับรายการเปิดกล่องดูนะก็มีรีวิวฟิกเกอร์ของเล่นหลายแนวเลยครับติดตามด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ผมอาเจกเล่นใหญ่เลยนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ขอบคุณครับบ๊ายบาย